สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเชื้อราเขียวเมทาไรเซียมนะครับ เชื้อราเขียวเมทาไรเซียมเนี่ยเป็นคนละชนิดกับราเขียวที่ชื่อว่าไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้กำจัดเชื้อราโรคพืชแต่ว่าเมทาไรเซียมเนี่ยเขาเรียกราเขียวเช่นเดียวกันแต่ใช้กำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืชนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเชื้อราเขียวเมทาไรเซียมเนี่ยกำจัดหนอนแมลงศัตรูพืชชนิดใดได้บ้างนะครับ และประโยชน์ของเมทาไรเซียมเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เมทาไรเซียมคืออะไรนะครับหลายคนอาจจะสงสัยหรือหลายท่านอาจจะเคยใช้แต่ยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดพอสมควรเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันนะครับ เมทาไรเซียมเนี่ยเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับที่ก่อโรคกับแมลงศัตรูพืชและก็หนอนอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เช่นพวกด้วงแรดมะพร้าวตั๊กแตนที่กินใบพืชเราเนี่ยครับ หนอนด้วงอ้อยหนอนกอกล้วยและกลุ่มหนอนกอต่างๆหนอนห่อใบข้าวหนอนกอข้าวพวกนี้นะครับ หนอนเจาะผลมะเขือแมลงดำหนามมะพร้าวแมลงนูนแมงกินูนบ้านเรานะครับปลวกหนอนผีเสื้อพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยนะครับ ได้หมดเลยขึ้นชื่อว่าแมลงและหนอนศัตรูพืชเนี่ยได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับอันนี้เป็นเชื้อราเมทาไรเซียมหรือราเขียวที่ใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงและหนอนศัตรูพืชนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเชื้อราเขียวเมทาไรเซียมที่เขาเลี้ยงบนอาหาร PDA นะครับ ในห้องแลบทดลองเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาทดลองใส่พวกหนอนที่มันตายไปแล้วแล้วก็ เอาไปเลี้ยงใน PDA มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับจริงๆตอนเกิดแรกๆเนี่ย เมทาไรเซียมเนี่ยไม่ได้เป็นสีเขียวเลยนะครับจะเป็นสีขาวพอมันแก่ตัวมามันถึงเป็นสีเขียว ถ้าด้านขวามือเนี่ยเขาใช้กล้องขยายนะครับเป็นลักษณะของ สปอร์ของเมทาไรเซียมมันจะเป็นคล้ายๆเม็ดข้าวที่เขาเรียงต่อกันเหมือนโซ่นะครับเป็นแบบนั้นเลยและเมทาไรเซียมเนี่ยอยู่ในนานไหมในตัวแมลงกันในดินนะครับ คำตอบก็คือเชื้อเมทาไรเซียมหรือเชื้อราเขียวที่เราเรียกเนี่ยนะครับ เจริญเติบโตได้อุณหภูมิประมาณ 27-28 องศาความชื้นสูงพอสมควรนะครับบางตำราเขาก็ว่า 70-90 นะครับ ก็เอาประมาณว่าความชื้นเนี่ยพอสมควรนะครับประมาณ 70-90 มันเจริญเติบโตดีถ้าอยู่ในดินอยู่ได้นาน1ปี ถ้าอยู่ในตัวหนอนหรือแมลงศัตรูพืชอยู่ได้นานถึง3ปีนะครับและเมทาไรเซียมเนี่ยกำจัดอะไรได้บ้าง นี่เป็นรูปตัวอย่างนะครับในการที่แมลงศัตรูพืชเนี่ย ขึ้นชื่อว่าแมลงศัตรูพืชและหนอนศัตรูพืชเมทาไรเซียมกำจัดได้เกือบทุกอย่างนะครับจะมากจะน้อยจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับชนิดของแมลงด้วยนะครับ ทีนี้เมทาไรเซียมเนี่ยบางคนสงสัยว่าต่างจากกับบิวเวอเรียหรือเปล่า มีคุณสมบัติในการกำจัดศัตรูพืชเหมือนกันนะครับ แต่บิวเวอเรียเนี่ยจะเน้นใช้ด้านบน หมายถึงว่า พวกที่แมลงและหนอนที่กินอยู่บนใบพืชเนี่ยมันจะใช้บิวเวอเรียได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเมทาไรเซียมเนี่ย ใช้บนดินก็ได้นะครับ และใช้ใต้ดินก็ได้ อันนี้ข้อต่างระหว่าง บิวเวอเรียกับเมทาไรเซียมคือกำจัดแมลงและหนอนเหมือนกัน แต่บิวเวอเรียส่วนใหญ่ใช้บนดิน ใช้ใต้ดินไม่ค่อยได้ผลนะครับ แต่ถ้าเมทาไรเซียมเนี่ยบนดินก็ได้ใต้ดินก็ได้นะครับ ที่เขากำจัดก็มีพวกหนอนด้วงแรดมะพร้าวตั๊กแตน หนอนด้วงอ้อยแมลงนูนหรือกินูนบ้านเรานะครับ ด้วงงวงกล้วยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งอยู่ในนาข้าวเพลี้ยจักจั่นพวกผีเสื้อกลางคืนของหนอนกอก็ได้เช่นกันนะครับ พวกแมลงดำหนามะพร้าวด้วงประดู่พวกนี้ได้หลายชนิดเลยอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วกลไกการทำงานของเชื้อเมทาไรเซียมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง กลไกการทำงานเนี่ยนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมวิชาการนะครับ เชื้อราเขียวเมทาไรเซียมเนี่ยพอเวลาเราฉีดพ่นหรือมันไปถูกตัวแมลงหรือหนอนเนี่ยนะครับ พอมันได้ความชื้นประมาณสัก 70-90% นะครับมันจะงอกสปอร์ออกมานะครับ งอกสปอร์ออกมาเนี่ยแทงทะลุผ่านผนัง ของตัวแมลงและก็หนอนเข้าไปนะครับ แล้วมันจะใช้อาหารในตัวแมลงและก็หนอนเนี่ยในการเจริญเติบโตขยายตัวเองนะครับ แทงทะลุผ่านอวัยวะต่างๆของพวกหนอนและแมลงทำให้หนอนแมลงเนี่ย เคลื่อนที่ช้ากินอาหารได้น้อยและก็ตายลงพอมันตายเนี่ยมันจะแตกต่างจากบิวเวอเรียนิดหนึ่งนะครับก็คือเวลาพวกราเขียวมัน ทำให้แมลงหรือหนอนตายเนี่ยหนอนเนี่ยจะมีลักษณะแห้งและแข็งแมลงก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็นมัมมี่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามันแห้งและแข็งก็จึงเรียกว่าพวกหนอนมัมมี่นะครับ หลังจากนั้นพอมัน อาหารในตัวแมลงมันหมดใช่ไหมครับในตัวหนอนมันหมดเนี่ยมันก็จะทะลุเส้นใยออกมาข้างนอกตัวหนอนตัวแมลงที่มันกินคล้ายๆกับบิวเวอเรียเลยครับ พอมันทะลุออกมาเนี่ยบางคนเนี่ยสงสัยว่ามันจะเป็นบิวเวอเรียหรือเมทาไรเซียม แรกๆมันจะขาวเหมือนบิวเวอเรียเลยนะครับพอมันแก่ตัวมาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวปกคลุมตัวแมลงและก็หนอน อันนี้แยกกันตัวนี้นะครับถ้าบิวเวอเรีย แทงออกมาเหมือนกันแต่เป็นสีขาวตลอดแต่ถ้าเมทาไรเซียมเนี่ยเป็นสีขาวอยู่ช่วงหนึ่งถ้ามันแก่ตัวมันจะเป็นสีเขียวตามมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือตามที่ผมกล่าวมาก็คือเวลาพ่นหรือมันถูกตัวแมลงมันจะสร้างสปอร์ แทงทะลุนะครับสร้างเส้นใยแทงทะลุเข้าไปในตัวแมลงและก็หนอน พอมันกินอาหารเสร็จแมลงตายนะครับหมดอาหารมันก็แทงทะลุออกมา แล้วก็เป็นสีเขียวปกคลุมอยู่บนตัวแมลงเป็นลักษณะเดียวกันกับพวกบิวเวอเรียเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตัวหนอนก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นแมลงศัตรูพืชนะครับพวกตั๊กแตนต่างๆพวกเพลี้ยต่างๆที่ถูกเมทาไรเซียมทำลายนะครับ ตอนแรกจะเป็นสีขาวนะครับพอเชื้อแก่ตัวมามันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับทีนี้การใช้เมทาไรเซียมเนี่ยกลไกเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับจำไว้เลยนะครับจะต้องมีความชื้นประมาณ 80-90% มันถึงจะงอกดีนะครับ แล้วถ้าแมลงจะตายมากตายน้อยหรือหนอนตายมากตายน้อยขึ้นอยู่กับขนาดช่วงวัยของหนอนและแมลงด้วยนะครับ โดยทั่วไปถ้าพวกหนอนเนี่ยถ้ามีความต้านทานไม่มากนักนะครับ ถ้ามีตัวเล็กก็จะประมาณตายประมาณ3วันก็ตาย ถ้าเป็นพวกแมลงตัวใหญ่ประมาณ14วันนะครับ มาดูข้อดีของเมทาไรเซียมข้อดีอะไรบ้าง ข้อที่1ก็คือผลิตได้ง่าย สามารถเลี้ยงบนเมล็ดธัญพืชหรือข้าวก็ได้นะครับ และอาหารพวก PDA ได้ 2. มีความคงทนสภาพแวดล้อมสูง สามารถมีชีวิตอยู่ในดินได้นาน เป็นปีหรือ3ปี ถ้าอยู่ในตัวแมลง ถ้าในดินประมาณเป็นปี 2 ปีนะครับ 3. ใช้ได้ง่าย คลุกผสมดินก็ได้ แล้วก็ฉีดพ่นเป็นน้ำก็ได้นะครับ 4. สามารถแพร่กระจายไปปลิวกับลมไปกับคนกับสัตว์หรือแมลง คือมันติดตัวแมลงได้ง่าย คนเข้าไปได้ง่ายนั่นเองนะครับ เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างหลังจากที่รู้ข้อดีแล้วนะครับ ข้อควรระวัง1เมทาไรเซียมเนี่ยต้องการความชื้นสูงในการงอกของสปอร์หรือพวกโคนิเดียนะครับ เวลาพ่นจึงช่วงพ่นที่มีความชื้นสูง เช่น ช่วงปลายฝนต้นหนาวพวกนี้อากาศหนาวแล้วก็มี ฝนตกมาเนี่ยมันก็จะงอกง่ายนะครับ หรือในช่วงหน้าฝนก็จะงอกง่ายเช่นเดียวกัน 2. ผู้ใช้ควรหลีกเลี่ยงการใช้ที่มีช่วงที่มีแสงแดดจัดเนื่องจากกลางวันเนี่ยเมทาไรเซียมเป็นสิ่งที่มีชีวิต ถ้าสูบแสงแดดก็ตายได้เช่นเดียวกันกับพวกเชื้อราอื่นนะครับ เพราะนั้นควรพ่นในช่วงเย็นหลีกเลี่ยงพ่นในช่วงที่มีแดดจัด 3. ผู้ใช้ควรสวมผ้าปิดปากปิดจมูก คือชุดทำงานที่ฉีดสารเคมีแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ ไปฉีดพวกเมทาไรเซียม ถ้าไม่ใส่นะครับ อาจจะเกิด ความผิดปกติของระบบหายใจของเราได้ ถ้าสูดเอาสปอร์เข้าไปนะครับ เช่นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดอาการผื่นคันได้ ถ้าได้รับสปอร์ของพวกเมทาไรเซียม อย่างคนเป็นภูมิแพ้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ การพ่นเนี่ยพ่นช่วงไหนพ่นเมทาไรเซียม ช่วงที่ดีที่สุดคือพ่นช่วงเย็นเนื่องจากไม่ถูกแสงแดด เพราะ เชื้อราเหล่านี้ถ้าพ่นช่วงเย็นเนี่ยความร้อนก็จะลดลงความชื้นจะเพิ่มขึ้น และเวลาการพ่นเนี่ยควรให้น้ำก่อนพ่นจะดีที่สุดนะครับ เพราะถ้ามันมีความชื้น เวลาพ่นลงไปเนี่ยถ้าช่วงเย็นแมลงมันออกมาหากินหนอนมันออกมาหากินเนี่ย มันยังมีความชื้นอยู่ มันก็จะงอกสปอร์ได้ดีนั่นเองนะครับ การใช้เมทาไรเซียมอย่างถูกต้องนะครับ ก็ต้องดูว่า ช่วงที่เราพ่นเนี่ยพ่นช่วงไหน ส่วนใหญ่ก็จะพ่นช่วงเย็นนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสม ความชื้นไม่เหมาะสมเนี่ย การงอกของสปอร์ก็เป็นไปลำบากนะครับ เพราะนั้นการพ่นเมทาไรเซียมเนี่ยให้ได้ดีที่สุด ก็ต้องดูอุณหภูมิและความชื้นให้เหมาะพอสมควร เช่นในช่วงฤดูฝนเนี่ย หรือการให้น้ำก่อนพ่นนะครับ ในช่วงตอนเย็น การพ่นเมทาไรเซียมเนี่ย การพ่นครั้งเดียวอาจจะไม่ทำให้แมลงศัตรูพืชตายได้นะครับ เพราะนั้นต้องพ่นประมาณ 2-3 ครั้งขึ้นไป ถ้าการพ่นที่ดีเนี่ยในช่วงแมลงที่เป็นหนอนหรือตัวเล็กๆอยู่ยังไม่แข็งแรงมากเนี่ย ถ้าพ่นถูกตัวก็จะตายเร็ว ถ้าเป็นแมลงที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก 14 วันถึงจะตายนั่นเองนะครับ วิธีใช้และการผสมเนี่ยผสมยังไงใช้ยังไง วิธีการใช้ก็คือ 1 ถ้าผสมกับปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ใช้อัตรานะครับ เมทาไรเซียมเนี่ย25 กิโลต่อปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับ100 กิโลก็เทียบประมาณก็1ต่อ4ถ้าเมทาไรเซียม1กิโลก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ประมาณ4กิโลคลุกเคล้ากันนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ 2. ใช้คลุกเคล้าเมล็ดพืชในการป้องกันแมลงศัตรูพืชที่จะมาเจาะกินเมล็ดพืชของเรา 3. ผสมกับเชื้อใช้เชื้อผสมน้ำอัตรา1ต่อ20 ก็คือเมทาไรเซียม1กิโลต่อน้ำเปล่า20 ลิตรนะครับและนำให้พ่นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ เชื้อราเมทาไรเซียมเนี่ยสามารถผสมสารจับใบเข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นการใช้เมทาไรเซียมในการกำจัดปลวกนะครับกำจัดปลวกแล้วก็พวกหนอนทราย ก็ใช้ประมาณ ใช้เชื้อ1กิโลเมทาไรเซียมส่วนใหญ่เขาทำเองนะครับคลุกกับปุ๋ยอินทรีย์ประมาณ20กิโลกรัมนะครับ แล้วก็หว่านลงดินหรือในการกำจัดปลวก เมทาไรเซียม1กิโลต่อน้ำ20ลิตรราดลงบนจอมปลวกมันก็จะติดตัวปลวกไปทุกตัวเลยนะครับคือมันติดกันอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในตัว ถ้าตัวไหนตายปั๊บปลวกตัวไหนตายมันก็จะขึ้นสีเขียวเต็มตัว ปลวกตัวอื่นผ่านมามันก็จะรับเชื้อไปด้วยนะครับอันนี้ถือว่าตายยกรังเลยทีเดียวนะครับในการกำจัดปลวก ตัวนี้เป็นการใช้เชื้อเมทาไรเซียมในการควบคุมด้วงแรดมะพร้าวในช่วงวางไข่บนเศษซากพืชก็จะทำเป็นกองไว้นะครับ เรียกว่าเป็นกองวัสดุล่อนะครับทำเป็น ความยาวในประมาณ2 คูณ 2 เมตรกว้างคูณยาว2 คูณ 2 เมตรลึกประมาณ50เซนติเมตรนะครับแล้วก็เอาพวกเศษซากวัสดุพวก ปุ๋ยมะพร้าวกากมะพร้าวกากปาล์มพวกนี้ลงไปนะครับ ประมาณ ทดสอบประมาณสัก1เดือนมันมีตัวแมลงมาอยู่แล้วก็เติมราเขียวเข้าไปนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็พ่นในนาข้าวในพืชต่างๆก็ได้นะครับใช้อัตรา1กิโลต่อน้ำ20 ลิตรก็กรองเอาแต่ น้ำเขียวๆแล้วก็ไปเติมน้ำ20 ลิตรแล้วก็ไปพ่นในการป้องกันกำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืชนะครับ ทีนี้มาขอยกตัวอย่างของกรมวิชาการที่เขาทำไว้นะครับในการกำจัดพวกด้วงแรดมะพร้าวตามภาพนี้ก็คือด้วงแรดมะพร้าวเนี่ย ทำลายพวกยอดอ่อนของมะพร้าวนะครับ วิธีการทำก็คือ ขุดหลุมนะครับขุดหลุมเนี่ยกว้างคูณยาวและลึกนะกว้าง2เมตรยาว2เมตรลึก50นะครับลึก50เซนติเมตร ทีนี้แล้วก็ตัดท่อนมะพร้าวเนี่ยต้นมะพร้าวเอาตัดเลยนะครับ4ท่อนท่อนละ2เมตร ขุดลึกตามภาพนะครับลึก50เซนกว้าง2คูณ2แล้วเอาท่อนมะพร้าววางแบบนั้นนะครับ จากนั้นก็เอานำขุยมะพร้าวหรือเศษซากต่างๆเช่น ตอมะพร้าวผุปุ๋ยคอกมูลสัตว์ทลายปาล์มขี้เลื่อยพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยพวกด้วงแรดมันชอบนะครับพอเอาใส่ปั๊บ ก็จะเป็นการล่อด้วงแรดมาวางไข่ที่นี่นะครับ พออันนี้เป็นวัสดุนะครับที่หาง่ายในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกากมะพร้าว ขี้เลื่อยก็ได้นะครับเป็นการล่อแมลงพวกด้วงแรดมา หลังจากที่ใส่วัสดุหมักลงไปนะครับ พวก เปลือกมะพร้าวกากปาล์มพวกนี้ลงไปนะครับ ก็ทิ้งกองไว้ประมาณสัก3เดือน 2-3 เดือน จะพบว่าในกองนั้นน่ะ มันมี หนอนของด้วงแรดมะพร้าวอยู่ เพราะว่าพวกด้วงแรดมะพร้าวมันมาวางไข่ที่นี่นั่นเองนะครับ จากนั้นทางกรมวิชาการเขาก็นำเชื้อราเขียวเมทาไรเซียมเนี่ยที่เลี้ยงไว้ประมาณ 14 วันนะครับ อัตราใส่ 40 กรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกองนะครับ เพื่อจะเป็นการทดสอบว่ากำจัดแมลงด้วงแรดมะพร้าวได้หรือเปล่า ผลก็คือหลังจากที่ใส่เชื้อเมทาไรเซียมประมาณ 1 เดือนไปแล้วนะครับ ไปขุดดูปรากฏว่าด้วงแรดมะพร้าวที่เป็นในระยะหนอนนะครับ ถูกเชื้อราเมทาไรเซียมทำลายตามภาพนี้เลยนะครับ แต่การทำแบบนี้นะครับ ควรทำวัสดุในการเป็นตัวล่อพวกกากมะพร้าวขุยมะพร้าวพวกเศษปาล์มพวกนี้อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็พวกราเขียวเนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ได้ประมาณ 6-12 เดือน หลังจากนั้นก็เติมใหม่ จริงๆเติมบ่อยๆก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเยอะ แล้วพ่นในช่วงอายุเท่าไหร่ของแมลง เมทาไรเซียมเนี่ย จะต่างจากพวกบิวเรียอย่างนึงครับบิวเรียเนี่ยถ้าเป็นช่วงลอกคราบจะใช้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นเมทาไรเซียมตัวหนอนก็ได้ลอกคราบก็ได้ ตัวเต็มใบก็ได้ ได้ทุกระยะนะครับ ยกเว้นระยะไข่ ระยะไข่เนี่ยยังไม่มีรายงานในการกล่าวถึงนะครับ แล้วผสมอะไรได้บ้าง สิ่งที่ควรงดเว้น 1 ไม่ควรผสมสารเคมีทุกชนิด เพราะจะทำให้เชื้อราเมทาไรเซียมตายได้นะครับ 2. ไม่ควรผสมกับเชื้อ BS Bacillus subtilis และ Trichoderma 2 ตัวนี้มีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อราโรคพืช และเชื้อราเกือบทุกชนิด รวมทั้งเมทาไรเซียมด้วยนะครับ การต่อเชื้อไปเรื่อยๆ จะดีหรือเปล่า การต่อเชื้อไปเรื่อยไม่ดีเนื่องจากทำให้เชื้ออ่อนแอลงเรื่อยๆ ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรทำการต่อเชื้อจากตัวแมลงที่มันตายจากเชื้อเมทาไรเซียมจะดีที่สุด และเป็นเชื้อที่แข็งแรงด้วยนะครับ เชื้อราเมทาไรเซียมในนาข้าวใช้ยังไง เมทาไรเซียมในนาข้าวนะครับจะกำจัดได้หลายชนิดพวกหนอนผีเสื้อพวกผีเสื้อกลางคืน พวกผีเสื้อหนอนกอหนอนสีชมพูพวกนี้ผีจักจั่นพวกนี้ผีกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย ใช้เมทาไรเซียมได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาผลิตออกมา มันจะมีเมทาไรเซียมบวกกับบิวเรียมาพร้อมเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างของพวกบิวเรียมานะครับ ก็ใช้เมทาไรเซียมได้เหมือนกัน พวกแมลงหวี่ขาวเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไข่แจ้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้ ใช้เมทาไรเซียมได้เช่นเดียวกันบิวเรียใช้ยังไงเมทาไรเซียมก็ใช้อย่างนั้นได้นะครับ การผลิตด้วยข้าวสารมาดูวิธีการผลิตเมทาไรเซียมนะครับ การผลิตเมทาไรเซียมก็มีอุปกรณ์ 1 หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ถุงพลาสติกทนร้อน 6 8x12 3 ยางวง 4 เข็ม 5 แก้วหรือถ้วยตวง 6 ข้าวสารหรือข้าวหัก 7 หัวเชื้อราเมทาไรเซียมนะครับ วิธีการบอกไว้เลยนะครับเป็นแบบเดียวกันกับการขยายบิวเวอเรียกับไตรโคเดอร์มาจะต่างกันที่ระยะเวลาในการบ่มแค่นั้นเองนะครับ อย่างแรกก็คือหุงข้าว ข้าว2น้ำ1ส่วนนะครับ หุงข้าวเป็นพอแข็งๆเนี่ยไม่สุกนะครับหลังจากนั้นมันสุกแล้วนะครับมันแข็งแล้วดีแล้วเนี่ย หม้อหุงข้าวมันดีแล้วก็ตักมาใส่ถุงนะครับประมาณ2ทัพพีสัก250กรัมนี่แหละ จากนั้นก็เอาไปวางแบนๆแล้วก็รีดให้มันแบนๆแล้วก็พับปากถุงไว้ประมาณ30นาที แล้วเอามือแตะๆก่อนที่จะเหยาะเชื้อเอามือแตะๆถ้ามือเราทนได้สามารถเชื้อก็สามารถทนได้ จากนั้นก็เหยาะเชื้อลงไปประมาณ 4-5 เหยาะนะครับแล้วก็รัดปากถุง แล้วก็เอาเข็มหมุนเนี่ยแทงบริเวณรอบๆปากถุงประมาณ 20-25 ครั้งเพื่อเป็นอากาศในการเจริญเติบโตของเมทาไรเซียม หลังจากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะครับแต่มีแสงสว่างแล้วก็ขยี้ขยี้ให้มันแบนๆหน่อยนะครับพอจากนั้นประมาณครบ5วันก็ไปเขย่าอีกครั้งจากนั้นบ่มไปอีก5วันเป็น10วันแล้วนะครับ มันจะมีสีเขียวขึ้นแล้วก็นำไปใช้ได้ถ้าจะใช้ในการ ถ้าใช้ไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ1เดือนนะครับเวลาใช้ก็คือเอานำไปกรองเอาผ่านผ้าขาวบางหรือตัวกรองก็ได้ตามภาพสุดท้ายนะครับ กรองเอาแต่น้ำสปอร์พวกเศษซากพืชก็นำ เศษพวกที่เป็นข้าวเนี่ยก็นำไปใส่โคนต้นไม้ได้นะครับแล้วก็นำน้ำตัวนี้เนี่ยถ้าจะฉีดก็ประมาณ1ลิตรต่อน้ำเปล่า20ลิตรนำไปพ่นได้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการขยายเชื้อเมทาไรเซียมนะครับ หุงข้าวตักข้าวเหยาะเชื้อบ่ม10วันแล้วก็นำไปใช้นะครับ เก็บได้ประมาณ1เดือนนะครับในตู้เย็น ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่ผมสืบมาใน Lazada ก็มีใน Shopee ก็มีนะครับ30 กรัมประมาณ220 บาท ขยายเชื้อสดได้ประมาณ 20-50 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสามารถหาซื้อได้เลยใน Shopee Lazada หรือที่อื่นที่มีขายก็เยอะนะครับ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยราคาเท่าไหร่แบบขยายแล้วนะครับ อันนี้เป็นเมทาไรเซียมบวกบิวเวอเรียนะครับย้ำนะครับบิวเวอเรียกับเมทาไรเซียมเนี่ยฉีดผสมกันได้เพราะว่า2ตัวนี้ ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับสามารถกำจัดแมลงได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นผสมก็จะแพงหน่อยประมาณ210 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผสมเหมือนกันแต่ว่าประมาณ100 กรัมเป็นแบบผงนะครับราคา59 บาท ตัวนี้เป็นเมทาไรเซียมเดี่ยวๆ100 กรัมประมาณ38 บาทนะครับ มาดูลักษณะที่ถูกทำลายของเชื้อเมทาไรเซียมกันบ้างทำลายหนอนมีลักษณะยังไงนะครับ ด้านซ้ายเป็นหนอนด้านขวาเป็นแมลงนะครับด้านซ้ายเนี่ยผมอยากให้เห็นว่า ช่วงแรกๆที่มันกินหนอนตายแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นสีขาวมันแทงทะลุตัวหนอนมันเป็นสีขาว แต่หลังจากที่มันแก่ตัวแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับเหมือนกับภาพด้านขวามือนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นด้วงแรดมะพร้าวตั๊กแตนหนอนด้วงอ้อยแมลงนูนที่ถูกเมทาไรเซียมทำลายนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเชื้อราเขียวเมทาไรเซียมที่ใช้ในการป้องกันและกำจัดหนอนแมลงศัตรูพืช ใช้ได้ทั้งบนดินและใต้ดินนะครับอันนี้เป็นข้อดีของ ราเขียวเมทาไรเซียมก็หวังว่าพี่น้องเกษตรกรจะใช้เป็นและใช้ได้ดีนะครับเพื่อเป็นการลดการใช้สารเคมีในบ้านเราลงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าขี้เกียจด้วยโง่ด้วยจะปล่อยปลาไหลกี่ร้อยตัวก็ไม่มีทางจะลื่นไหล พระพยอมกัลยาโน ขยันก็ให้ทำขี้เกียจก็ให้ทำถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวแล้วนั่นแหละจึงค่อยเลิกทำหลวงปู่ดูพรหมปัญโย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์กรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ